ฮายอาภาพรโผล่คอมเมนต์โพสต์ดาวมยุรีโชว์หน้าใหม่ให้ชมครั้งแรกหลังทำศัลยกรรมมา สิบสี่ วัน ชาวเน็ตแห่ชมสวยมาก หลายคนรู้จักกันดีสำหรับดาวมยุรี นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่มีผลงานเพลงฮิตติดปากมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาบอกถึงสาเหตุที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งสุดท้าย หลังจากเป็นปมมานาน โดยล่าสุดดาวมยุรีได้โพสต์โชว์หน้าใหม่หลังทำมาได้ สิบสี่ วัน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทางด้านคลินิกอุดคลินิกได้โพสต์คลิปของดาวมยุรี โชว์ใบหน้าหลังจากทำศัลยกรรมมาได้เพียงสามวันซึ่งชาวเน็ตก็พากันฮือ ล่าสุดวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านดาวมยุรีก็เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมแอดดาวมายุรี โชว์หน้าใหม่ครั้งแรกระบุว่าเปิดหน้าให้ชมครั้งแรกหลังไปผ่าตัดมาได้เพียง สิบสี่ วัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัดไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุดคลินิกขีดล่าง จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอกรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าสวยบายพี่แอนช่องสาม ซึ่งชาวเน็ตต่างก็คอมเมนต์ชื่นชมเป็นอย่างมากโดยทางด้านฮายอาภาพรก็เข้าไปคอมเมนต์อีโมจิยกนิ้วและปรบมือ